สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงท่านหนึ่ง คุณแม่ละเอียดรัตนวิชัยนะครับ ข้อมูลเรามาจากบันทึกที่บุตรชายท่านเขียนไว้ชื่อในห้วงคำหนึ่งประวัติแม่ ก็จะพาไปดูชีวิตท่านตั้งแต่เกิดเลย การใช้ชีวิตสร้างครอบครัว การปฏิบัติธรรมไปจนถึงช่วงสุดท้าย
อืม เป็นเรื่องราวที่สะท้อนหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งความกตัญญู ความเพียร แล้วก็เอ่อความศรัทธาในพุทธศาสนาจริง ๆ ผ่านชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง
เริ่มกันที่ประวัติท่านก่อน คุณแม่ละเอียดเกิดที่โคราชนะครับ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก แล้วก็ย้ายตามครอบครัวมาอยู่ในบุรีรัมย์ตอนประมาณ ห้า ขวบ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ค่ะ เรียนจบชั้นป สี่ ซึ่งสมัยนั้นก็คือเอ่อการศึกษาภาคบังคับแล้วเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ออกมาช่วยทางบ้านทำไร่ทำนา คือท่านขยันมาตั้งแต่เด็กๆเลย พอโตขึ้นก็แต่งงานกับคุณพ่อเข็มทราย มีลูกสองคนคือคุณสาวนีกับคุณนพรัตน์
ในบันทึกจะเน้นเลยค่ะว่าท่านเลี้ยงลูกด้วยหลักพรหมวิหารสี่หรือพรหมวิหารธรรม
อ๋อ ครับครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำคัญคือปลูกฝังเรื่องทำบุญให้ทานตั้งแต่ลูกยังเล็กๆเลย อันเนี้ยสะท้อนรากฐานครอบครัวที่เอ่อมีคุณธรรมมากๆ
ครับ แล้วอุปนิสัยส่วนตัวของท่านล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ท่านเป็นคนใจดีมีเมตตาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขยันอดทน ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นจิตอาสาด้วย แล้วชีวิตท่านก็คือผูกพันกับการทำบุญ รักษาศีล สวดมนต์ ปฏิบัติธรรมตลอด
โดยเฉพาะเรื่องความศรัทธาในหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง อันนี้เด่นชัดมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ท่านเคารพมาก มีเรื่องที่ลูกชายแนะนำการฝึกมโนมยิทธิให้
อ่า ใช่ใช่ผมเห็นในบันทึก
ค่ะ แล้วท่านก็ลองฝึก แล้วก็มีประสบการณ์แบบว่าเห็นภาพท้าวมหาราชทั้งสี่ แล้วยังได้กลิ่นหอมเย็นๆด้วย
โอ้โห ประสบการณ์แบบนี้ก็คงยิ่งเสริมศรัทธาให้ท่านเนาะ
แน่นอนค่ะ แล้วท่านก็ชอบอ่านธรรมะของหลวงพ่อ บอกว่าเออ เข้าใจง่ายดี ปฏิบัติตามได้ไม่ยาก อันนี้แสดงว่าท่านเอามาใช้จริงในชีวิต ไม่ใช่แค่ศรัทธาเฉยๆ
ครับ แต่ชีวิตก็มีช่วงที่ยากลำบาก ท่านป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบถึงสองครั้ง ครั้งหลังนี่เอ่ออาการหนักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ครั้งหลังนี้ทำให้ท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียง พูดไม่ได้นานถึง แปด เดือน สื่อสารกันทางสายตาเป็นหลัก
มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ท่านเคยพูดไว้ก่อนป่วยหนักว่าจะหยุดพัก เหนื่อยแล้ว พอแล้ว พอลูกเรียนจบท่านก็ล้มป่วยลงจริงๆ คำนี้มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่ไหมครับ นอกเหนือความเหนื่อยทางกาย
อืมคำว่าเหนื่อยแล้วพอแล้วเนี่ยมันชวนให้คิดต่อนะคะ นอกจากความเหนื่อยทางกายจริงๆ จากการทำงานหนักดูแลครอบครัวมาตลอดแล้วเนี่ยพอท่านมาป่วยติดเตียง การพิจารณาสภาพร่างกายตัวเองที่เปลี่ยนไปเนี่ยเอ่อคำนี้อาจจะมีความหมายลึกซึ้งขึ้น
ครับครับ
อาจจะเป็นการยอมรับสภาวะทุกข์ของสังขาร หรืออาจจะเป็นความปรารถนาที่อยากจะวางภาระทางโลกเมื่อหมดห่วงเรื่องลูกแล้ว เหมือนเตรียมใจจะพักจากวัฏสงสาร อะไรแบบนั้นตามความเชื่อทางพุทธนะคะ
ครับ เข้าใจเลยครับ แล้วก็มาถึงวันสุดท้ายของท่านที่โรงพยาบาล วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งก็บังเอิญตรงกับวันคล้ายวันบรรลุธรรมของหลวงตามหาบัวพอดี
ใช่ค่ะ มีรายละเอียดในบันทึกว่าลูกชายกระซิบข้างหู แนะนำให้ท่านภาวนา นิพพานังสุขขัง
นิพพานังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง
ค่ะ แล้วก็เปิดเสียงธรรมเทศนา มีการขอขมาลาโทษกัน แล้วก็มีการอธิษฐานขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ถ้าคุณแม่มีความดีที่สร้างสมมา ก็ขอให้มีอะไรเป็นประจักษ์พยานไว้เป็นอนุสรณ์
แล้วท่านก็จากไปอย่างสงบ รวมอายุได้ ห้าสิบห้า ปี ห้า เดือนกับ เก้า วัน
ค่ะ แล้วหลังจากงานฌาปนกิจ ก็คือสิ่งที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน คือการพบสิ่งที่เรียกว่าวัตถุธาตุในเถ้ากระดูก
อ๋อ ครับครับ เป็นยังไงครับ
ก็เป็นลักษณะเหมือนเอ่อกรวดเม็ดแก้วเล็กๆหลายสีเลยค่ะ มีทั้งสีทองอุไร สีขาวขุ่นเหมือนแก้ว สีใส สีเขียว สีม่วงก็มี
ซึ่งตามความเชื่อก็มองว่าเป็นผลจากการปฏิบัติ การสร้างสมคุณความดีของผู้ล่วงลับ
ใช่ค่ะ แต่ทางผู้เขียนคือบุตรชายท่านเนี่ย ท่านก็มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่เครื่องระลึกถึงคุณงามความดีของแม่ ไม่ได้อยากจะโอ้อวดอะไร แล้วท่านก็ยกคำสอนของหลวงปู่ดูลย์อตุโล พระอริยสงฆ์สายกรรมฐานมาเตือนใจไว้ดีมากๆเลย
ว่ายังไงครับ
สิ่งที่ควรยึดคือพระรัตนตรัย
อืม ชัดเจนเลยครับ คือให้ยึดพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นหลัก
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไปยึดติดกับวัตถุหรือปรากฏการณ์ภายนอก
งั้นเรื่องราวทั้งหมดของคุณแม่ละเอียดรัตนวิชัย ก็เป็นเหมือนบทเรียนชีวิตจริงๆนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความเพียร ความอดทน และก็พลังของความศรัทธาที่นำทางชีวิตได้จริงๆ ส่วนเรื่องวัตถุธาตุก็เป็นสิ่งที่เอ่อทำให้เราได้ระลึกถึงคุณงามความดีของท่านไป
ค่ะ แล้วคำสอนของหลวงปู่ดูลที่ยกมาปิดท้ายเนี่ยก็เป็นข้อคิดที่สำคัญมากจริงๆค่ะ ชวนให้เรากลับมาถามตัวเองว่าในการใช้ชีวิตหรือการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยเรากำลังมุ่งหาอะไรกันแน่ สิ่งที่เป็นเปลือกนอกหรือว่าแก่นแท้คือพระรัตนตรัยคุณธรรมความดีที่เป็นที่พึ่งจริงๆข้างในใจเรา
ครับ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยครับ